การดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายสวนปัสสาวะอย่างถูกวิธีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องจะมาแนะนำญาติผู้ดูแลค่ะ ถึงการดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่ใส่สายสวนปัสสาวะอย่างถูกวิธีนะคะ ทั้งนี้นะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะ 1 ค่ะ ดูแลให้ผู้ป่วยค่ะ ได้ดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะ วันละ 2-3,000 ซีซีค่ะ กรณีที่ไม่มีข้อจำกัดนะคะ ในเรื่องของการควบคุมน้ำดื่มค่ะ 2 ค่ะ แขวนถุงเก็บปัสสาวะนะคะ ให้ต่ำกว่ากระเพาะปัสสาวะค่ะ ประมาณ 30 เซนติเมตรหรือ 1 ไม้บรรทัดค่ะ ระวังการดึงรั้งของสายสวนปัสสาวะด้วยนะคะ 3 ค่ะ การทำความสะอาดอวัยวะเพศนะคะ อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง โดยใช้น้ำสบู่กับน้ำสะอาดค่ะ และหลังขับถ่ายทุกครั้งนะคะ 4 ค่ะ การยึดตรึงสายสวนปัสสาวะสำหรับผู้หญิงนะคะ ให้ยึดตรึงสายไว้บริเวณหน้าขาข้างใดข้างหนึ่งค่ะ 5 ค่ะสำหรับการยึดตรึงสายสวนปัสสาวะสำหรับผู้ชายค่ะ ขณะนอนบนเตียงนะคะ ให้ยึดตรึงบริเวณหน้าท้องนะคะ ทั้งนี้นะคะเพื่อให้มีการระบายปัสสาวะที่ดีค่ะ 6 นะคะ ห้ามปลดข้อต่อระหว่างสายสวนปัสสาวะ และถุงปัสสาวะค่ะ และต้องดูแลไม่ให้หลุดด้วยค่ะ 7 นะคะ ให้พับสายใกล้ถุงเก็บปัสสาวะทุกครั้งค่ะ เมื่อมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะ และควรเก็บถุงปัสสาวะค่ะ ไม่ควรปล่อยถุงเก็บปัสสาวะลากกับพื้นนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อโรคได้ค่ะ ค่ะสำหรับ 7 วิธีนะคะที่พี่น้องนำมาฝากเพื่อดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายสวนปัสสาวะค่ะ คิดว่าคลิปนี้นะคะ คงเป็นประโยชน์ให้กับผู้ดูแลค่ะ โดยเฉพาะผู้ดูแลมือใหม่นะคะ พี่น้องฝากแบ่งปันคลิปดีๆนี้ให้กับผู้อื่นด้วยค่ะ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม พี่น้องช่องหมอครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ